สวัสดีครับผมหมูไพศาลนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับจอ Android นะครับที่ติดตั้งตรงรุ่นกับรถ ฮอนด้า CRV นะครับ จี สี่ นะตัวนี้ก็ประมาณปี สองพันสิบสอง นะครับขึ้นมานะครับ เดิมๆนะครับของเขาเป็นเครื่องเล่น ซี ดี นะครับก็อยากจะเปลี่ยนเป็นจอ Android นะครับเปลี่ยนทั้งทีนะครับคุณลูกค้าก็เลือกเป็นจอ Android ของแบรนด์ ดีคา นะครับ เป็นแบรนด์พรีเมียมนะแบรนด์คุณภาพนะครับ เป็นสเปคนะครับแรมสาม รอม สามสิบสอง ซี พี ยู แปด core นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับปุ่มฟังก์ชันกดเนี่ยอยู่ฝั่งทางขวามือนะครับการใช้งานก็ถือว่ารวดเร็วทันใจมากนะครับการใช้งานเบื้องต้นนะครับสามารถจะใช้งานนะครับโหลดไฟล์โหลดไฟล์ภาพไฟล์เพลงนะครับใส่แฟลชไดรฟ์หรือว่า ยู เอส บี เนี่ยมาเสียบต่อทางช่อง ยู เอส บี ฝั่งซ้ายได้นะครับตัวนี้ มีช่อง ยู เอส บี ถึงสามพอร์ตเลยนะครับอีกพอร์ตนึงเนี่ยเราต่อกล้องบันทึกไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็ สามารถที่จะโหลดนะครับไฟล์เพลงนะครับมาเสียบต่อทางช่อง ยู เอส บี เสร็จแล้วก็แตะมาที่เพลงนะครับแล้วก็สามารถเลือกฟังก์ชันเพลงได้เลยนะครับ แล้วถ้าโหลดเป็นไฟล์วิดีโอมานะครับเราก็แตะมาที่วิดีโอนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกเป็นไฟล์วิดีโอได้เลยนะตัวนี้นะครับอ่าเราก็เลือกไฟล์วิดีโอรับชมได้เลยนะครับแล้วก็สามารถใช้งาน เอฟ เอ็ม นะครับได้ปกตินะสามารถจะค้นหาคลื่นต่างๆได้เลยนะครับง่ายมากนะครับตัวนี้ แล้วก็นะครับในเรื่องบลูทูธนะครับระบบบลูทูธเนี่ยก็ทำมาดีมากนะครับเราสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับที่จะคุยโทรศัพท์รับสายวางสายนะครับโดยที่มีมีไมค์แยกมาให้ด้วยนะครับมีไมค์แยกเราติดไว้ตรงกลางกระจกนะครับที่จะรับเสียงเราได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อนะครับบลูทูธเพลงนะคือสามารถเปิดเพลงจากสมาร์ทโฟนเนี่ยผ่านทางระบบบลูทูธได้นะครับก็จะแบ่งแยกบลูทูธเพลงมาให้นะครับก็ สามารถใช้งานได้นะครับ ตัวจอนะครับสามารถที่จะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตหรือว่า hotspot นะครับตัวนี้ก็เชื่อมต่อเรียบร้อยนะเดี๋ยวดูก่อนเชื่อมยังนะครับ อันนี้เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับ อ่าต้องไพศาล P A I S A R N เจ็ดสามสองอ่า เนี่ยนะครับแล้วก็เชื่อมต่อ อินเทอร์เน็ตหรือ hotspot เรียบร้อยนะครับเราก็จะสามารถนะครับ ใส่ Gmail นะครับทางช่อง Play Store นะใส่ Gmail ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็สามารถโหลดแอปต่างๆนะครับมารับ ฟังได้นะครับหรือว่าชมได้นะครับเช่นแอป YouTube นะครับแล้วก็สามารถโหลดมาใช้งานได้เลยนะครับ การประมวลผลเนี่ยถือว่ารวดเร็วทันใจนะ นี่นะครับ สามารถที่จะค้นหานะครับ ช่องต่างๆได้เลยนะครับการใช้งานเนี่ยไหลลื่นมากนะครับ แรมสาม รอม สามสิบสอง ซี พี ยู แปด core นะดูนะครับการประมวลผลเนี่ย สุดยอดนะครับ อ่า นี่นะใช้งานได้เลยนะครับง่ายมากนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานระบบนำทางได้นะครับแตะ นำทางนะครับเดี๋ยว ค้นหาเส้นทางก่อน อ่า เช่น นครนายกนะครับ นครนายก การประมวลผลเนี่ยรวดเร็วทันใจนะปี๊ดเลยนะครับแรมสาม รอมสามสิบสอง ซี พี ยู แปด core แบรนด์ดีคาถือว่าสุดยอดจริงนะครับ การประมวลผลเนี่ยลื่นไหลมากนะครับ สามารถจะซูมจะขยายได้หมดเลยนะครับ แล้วก็แบ่งใช้งาน สอง แอปในเวลาเดียวกันได้นะครับ แตะรูปสี่เหลี่ยมซ้อนกันนะครับ แล้วก็เลือก YouTube อ่ามาไว้ทาง อ่าฝั่ง ซ้ายนะครับ เลือกนำทางนะครับ นี่นะครับ เราสามารถใช้ สอง แอปในเวลาเดียวกันได้ง่ายๆนะ อีกฝั่งหนึ่งก็ฟังธรรมะไปนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ ใช้นำทางไปก็ได้นะครับ สุดยอดจริงนะครับ อ่าแล้วก็สามารถที่จะใช้งานนะครับ แอปอื่นๆนะ เช่นนะครับแอป ทีวีออนไลน์นะใช้ได้นะครับใช้ได้ อยู่ไหนล่ะนี่นะ อ่าแล้วก็สามารถใช้งานแอปทีวีออนไลน์ได้นะครับ แต่เลือกนะครับโอ้โหรวดเร็วมากนะช่องเจ็ด ช่องสาม โอ้โหสุดยอดนะครับโมโนยี่สิบเก้า นะครับการประมวลผลเนี่ยรวดเร็วจริงนะครับใช้งานได้ง่ายมากนะครับแล้วก็สามารถที่จะโหลดแอปต่างๆมาใช้งานนะครับ ได้ด้วยนะทาง Play Store นะครับเช่นแอป Netflix ทรู ไอ ดี นะครับ เอ เอส Play ที วีออนไลน์หรือว่า Spotify หรืออะไรก็แล้วแต่นะสามารถที่จะโหลดมาทาง Play Store ได้นะครับแล้วก็คันนี้นะครับติดตั้งกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าหลังนะของแบรนด์ดีคานะครับนี่คือกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้า ชัดเจนมากนะครับสวยด้วยนะครับภาพเนี่ยชัดมากนะครับนี่คือภาพด้านหน้า นะครับแล้วก็ภาพด้านหลังนะครับนี่คือบันทึกเหตุการณ์ด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าโอ้สุดยอดจริงนะครับ ตัวนี้ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับในเรื่อง กล้องนะครับแล้วก็ในเรื่องคุณภาพเสียงของเขานะครับ ตัวนี้สามารถที่จะปรับ Equalizer นะครับได้ถึง สิบหก band นะครับแล้วก็ปรับ Equalizer สำเร็จรูปนะครับแนวป๊อปร็อกแจ๊สคลาสสิกได้หมดเลยนะครับแล้วก็สามารถปรับระบบ surround หรือว่าระบบ Time Alignment การหน่วงเวลาของลำโพงแต่ละตัวได้นะครับเพิ่ม boost เบส นะครับคู่หน้าและคู่หลังแบบอิสระได้นะครับ fader balance เช็คเช็คสัญญาณลำโพงนะครับคู่หน้าคู่หลังได้นะครับแล้วก็สามารถ ตัดความถี่เสียงเบสคู่หน้าและคู่หลังได้นะครับแบบอิสระด้วยนะถือว่ายอดเยี่ยมนะครับตัวนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับแล้วก็การใช้งานนะครับการแบ่ง แอปแสดงผลนะครับสำหรับท่านที่ ใช้รถ เอส ยู วี นะครับแล้วก็ติดจอเพดานนะครับสามารถแบ่งการแสดงผลนะครับเช่นนะครับด้านหลังเรา คนนั่งด้านหลังอยากจะดู YouTube นะครับคนนั่งด้านหน้าอยากจะดู จี พี เอส ก็สามารถทำได้หรือว่า นั่งด้านหลังอยากจะดู Netflix หรือว่า ทีวี ทีวีออนไลน์นะครับก็สามารถทำได้โดยที่ข้างหน้าก็ยังโชว์แสดงผลเป็น จี พี เอส อยู่นะครับสามารถแบ่งแยกกันได้ถึง หก แอปเลยนะครับแล้วก็ข้อเด่นของเขากับจอดีคาเนี่ยสามารถอัปเดตออนไลน์ได้ตลอดนะครับนะท่านที่ อยากจะใช้นะครับจอ Android คุณภาพพรีเมียมแบรนด์ดีคาก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับตามเบอร์โทรหรือว่า LINE ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับก็โอเคครับก็ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ